สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3สำหรับวันนี้ นี่จะทำวิธี <laughs> จะเอาทุเรียนลงเข่งครับผม ซื้อมาจากรังสิตนานแล้ว หลายเดือนแต่แล้วเนี่ย ไม่ได้เอาลงเข่ง ว่าจะไปปลูกที่ต่างจังหวัดแต่นี้มันไม่มีคนดูแลกลัวเขาจะไม่รอด ก็เลยซื้อเข่งมา จะลองปลูกลงเข่งไว้ดูก่อน ก็หาความรู้จาก เพื่อนบ้างอะไรบ้าง YouTube บ้างลองดูครับว่ามันจะได้ผลไหมเห็นเขาว่ามันได้ผลอยู่คือ ก็น่าจะลองดู แล้วก็จะเอาทุเรียน ที่เพาะเม็ดไว้เอามาลง ไว้ดูการเจริญเติบโตว่าเขาจะไปถึงไหน อันนี้เพื่อน ไอ้คนขายของคนขาย อุปกรณ์ต้นไม้บอกมาอีกทีบอกให้เอาลองเอาสแลม ไอ้ลองเอาไข่เขียวลองก้นดูเวลาเราจะเอาลงปลูกเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องผ่าเข่ง จะได้เอาเข่งเก็บไปใช้งานต่ออีกรอบนึง ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนครับผม ก็เลยลองทำดู แล้วก็ดูว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน พอตัวนี้ลองเสร็จปุ๊บเราก็ ไม่ได้นั่นเราเรียนรู้มา ดูจากคลิปเข้ามาก็เลยเราลองทำดูหานี่นะครับ เอา กระถางพลาสติกมาลองก้นไว้ ลองก้นกระถางลองก้นเข่งไว้ แล้วก็เพื่อที่จะ ตั้งต้นทุเรียนไว้บนนี้ เวลา เราดินลงไปต้นทุเรียน เวลาดินมันยุบทุเรียนมันก็จะไม่ยุบลงไปด้วยมันก็จะทำให้เขาไม่ตายไม่เสียหาย คือ ให้รากเขาลอยให้รากเขาเดินนี่รากมันจะได้ไม่ขดรากเขาก็จะวิ่งอยู่ในนี้ ต้องใช้เวลาสักพักนะครับแค่นี้เอาคลิปนี้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวดูวิธีการลงทีหลังนี่กำลังจัดตามเตรียมอุปกรณ์ว่าจะลงสัก4ต้น ไม่รู้จะได้แค่ไหน ครับแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ